แต้มฝากถึงมาหน่อยดิทำงานปะ
ทำแต่ว่า
นี่ไง
เอามา เอามาไม่เป็นไรเอามาเอามา
มันไม่ถึง
พี่อามีน มันต้องอ้อมข้างหลังมาเพราะว่าพี่ว่าอยู่ตรงนี้
เขาจะไปแล้วว่ะ
เอาเลยครับเข้าเลยครับไม่เข้าเลยครับ ขอรีบนิดนึง
อ่ะอ่ะ อ่ะค่ะหนึ่งสองสามอ่ะพี่เป๊กวันนี้มัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต้นสู้ฝนเลยใช่ไหมคะ
วันนี้ก็สู้ตายครับถึงแม้เราจะอายุเยอะแต่เราก็ไม่กลัวน้องๆครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ step dance นี่คือคล่องขาอยู่แล้ว
ก็จริงๆมันก็หายไปนานแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ฝึกเอาเป็น
อ่า
skill ที่ผ่านมาที่เราทำงานมาตลอด
ค่ะ
ที่ผ่านมาครับ
ค่ะวันนี้มาประชันชินพี่ฮั่นสู้ตาย
ก็เต็มที่อะครับ ไม่รู้จะสู้ได้เปล่าแต่ก็เต็มที่ครับ
ค่ะไม่ได้เต้นนานนะคะ
ไม่ค่อยได้เต้นครับส่วนมาก ตอนที่ หลังๆมาเนี่ย มักจะเป็นแบบ move เป็น move
อ่าโยกโยก
แต่ว่าไอ้ step เป๊ะๆอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยมีแล้ว
อ่า ค่ะ
แต่วันนี้จะมีไหมคะ step เป๊ะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ
แต่เมื่อก่อนขาไฟนี่ค่ะเป๊กผลิต
เมื่อก่อนขาไฟ
ตอนนี้ขา
ขาก็
ดี
ตามอายุ
ตามอายุครับ
<laughs> ค่ะอันนี้
ตามอายุครับ
พูดถึงวันนายค่ะหลังจากที่เสร็จแล้วโอ้โหหลายคนแฟนคลับที่มารอตอนท้ายอะ
ครับ
เรียนกัน
ค่ะ
อ๋อ จุดเทียน
เอ้ยไม่ใช่แบบว่าเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเปิดไฟใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหอันนั้นเป็นอันที่ประทับใจมากที่สุด
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับที่มี คนมาทำเรื่องราวดีๆให้กับผมอะไรแบบเนี้ยครับ
ตาคอ
อืมค่ะ
ไม่ใช่แค่น้ำตาคลอครับแบบน้ำตาไหลเลยครับ
อืมค่ะจริงๆน้ำตาไหลตั้ง
คือยอมรับเลยครับว่าแบบน้ำตาไหลจริงๆร้องไห้แบบมันปลื้มใจแล้วมันอัดอั้นอยู่ในใจอะครับ
ค่ะ
มันเป็นตั้งแต่ตอนเหมือนสัมภาษณ์แล้วอย่างเงี้ยครับมันก็
อ่า อืม
พยายามที่จะไม่ร้องไม่อยากให้ใครว่าเหมือนกันนะครับแต่มันก็ มันทนไม่ไหวจริง
ค่ะไม่ไหวค่ะแล้วได้เห็นภาพตอนท้ายหลังจากที่คนเยอะๆเรารู้สึกไงว่าแบบภาพหลังจากที่เราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนอะวันนั้น
คือตอนนี้ตอนนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ครับผมก็จำ moment ที่ผมอยู่กับทุกคนท่ามกลางทุกคนแฟนๆทุกคนที่เขาเอามือถือมาส่องเป็นไฟ
อ่า
ให้เราแล้วก็ร้องเพลงของเราผมจำ moment นั้นครับแต่ว่ายังไม่ได้ตามไปดูคลิปเลยครับเพราะว่ายังไม่กล้าไปดูกลัวจะ
ค่ะ ทำงานด้วย
คุยจะร้องอีก
น้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแต่ภาพมุมสูงหลายคนตกใจเพราะมันเยอะมากจริงๆภาพ
มันเยอะมากจริงเพราะตอนแรกคือตอนที่ลงจากเวทีพี่ๆเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ไปหาแฟนๆนิดหน่อยนะ
อืม
ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะ
รอกันขนาดนี้
จำนวนขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
ใจขนาดไหนคะที่พอออกไปแล้วเจอ
ตกใจ ตกใจขนาดที่ เรียกว่า เหมือนแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยทุกคน
จริง
มาหาเรามาให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้จริงเหรอครับมันก็
อืม
เป็นเรื่องที่ เย้มันไม่ร้องไม่ร้องครับก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะครับ
เป๊กสุดท้ายแล้วเป๊กจะไปค่ะสุขภาพเป็นไงบ้างเห็นทำงานทุกวันเลย
ใช่ครับช่วงนี้ก็ต้องทานยาทุกวันนะครับเพราะว่า มันก็ เราก็ทำงานเยอะใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ฝนตกบ่อยด้วยถ้าเกิดฝนตกบ่อยผมก็จะมีอาการภูมิแพ้ความดันต่ำแล้วก็แบบเหมือนจะไม่สบายทุกครั้งอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็ต้องทานยาของคุณหมอให้ครบทุกมื้อแล้วก็ถ้าว่างก็ต้องไปเช็คที่โรงพยาบาล
ค่ะ อ่า อืมค่ะแต่ตอนนี้ยังแข็งแรงดีเนาะ
แข็งแรงดีครับสู้ตายครับ
อ่ะพี่เป๊กต้องไปแล้วแหละขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับ พี่อาบอกนะเราไม่ได้บอกนะอย่าด่าเรานะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอโทษทีครับ
ค่ะพี่อาบอกนะไม่ได้เราบอก
ใช่ครับพี่อารับเองครับงานนี้ครับ โอเค
พี่เป๊กรีบไปคอนเสิร์ต
insert ไหมครับเดี๋ยวไป insert เวทีต่อครับ insert เวทีต่อครับไป
ขอบคุณครับ
เป๊กเชิญขวามือเลยไปขวามือเลยโอเค
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วค่ะงานมันเลท
stand by stand by
แล้วพี่ชินอ่ะค่ะพี่ชินต่อเลยหรือว่า
คุณเจน
อ่ะเดี๋ยวเราดูพี่เป๊กกันนะคะ
ชินน่าจะยังไม่พร้อม
เราต้อง อันนี้เรารอดูพี่เป๊กก่อนนะ เดี๋ยวเราส่งพี่เป๊กขึ้นเวทีก่อนนะคะ
ไปงั้นเดี๋ยวถามชินเดี๋ยวบอกอีกที
แต่ชินยังแต่งไม่เสร็จมาดีค่ะ
ชินได้เลยไหมอ่ะ ได้เลยไหมโอเคมา
เดี๋ยวพี่เป๊กเดินออกไปก่อนไหม เพราะว่ามันต้องเดินผ่าน แล้วแต่
ไปเดินอ้อมหลังก็ได้มั้ง
เออก็แล้วแต่ได้กันแล้วแต่
แล้วหรอกมันไหนๆชินก็ได้แล้ว
ใช่ใช่เอาไปเลยอ่ะ นี่เรารอส่งพี่เป๊กกันนะคะพี่เป๊กจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่โชว์ดีซีนะคะ เป๊กงานชุกอะค่ะได้สัมภาษณ์แค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ เฮ้ย เป็นไงบ้าง
สบายดี
พี่เซอร์เลยเต้นให้ใครพี่บี้หรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ชินด้วย
อ๋อเหรอเออ
ชินก่อนแล้วค่อยกิซุกิ
เหมือนสองจ็อบ
มีสองครับ
พี่ลิศเต้นให้ด้วยปะ ลิศเต้นมาอ๋อเหรอ
ลิศเขาใช้เซตไอ้นี่ เซตตัวสูง
อ๋อเราเตี้ย
ดูแดนเซอร์นี่สูงกว่าลิศทุกคนผู้ชาย
เมา เมา ส่งใจพี่เป๊กนะคะรัวรัวรัว ไม่กล้ายืนใกล้เฮียค่ะบอดี้การ์ดเยอะ เนี่ยสูงไม่ละสูงไม่ละ อ่ะ ส่งใจให้เฮียนะคะ เกี่ยวกับคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็เรื่องป่วยค่ะ อะไรนะ ได้ถามไปเลย เดี๋ยวพี่ช่วยถามก็ได้
ยากไหมทำยากไหมดู
อ่ะค่ะนี่ใกล้แล้วเด้อ คือจริงๆแล้วมันต้องเริ่มนานแล้วแต่ฝนมันตกอะค่ะ ก็เลย ได้สัมภาษณ์แค่นี้แหละ ก่อนไม่ได้เด้อ อ่ะพี่ชินกันนะคะ
ครับผม
ชิน อ่ะเดี๋ยวเราส่งเฮียก่อนนะคะ ค่ะ อ้าวทันเหรออ่ะ เรามาดูพี่ชินกันนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะพี่ชิน วันนี้จะมาปะทะหน้ากากจิงโจ้เหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าหลายๆคนชอบคิดว่าผมเป็นหน้ากากจิงโจ้นะครับผม
<laughs>
ตั้งแต่ตอนที่เดาไปเลยนะฮะก็จริงๆสนิทกับพี่เป๊กอยู่แล้วสนิทกับพี่เป๊กอยู่แล้วเพราะว่าผมก็ช่วย
เออค่ะ
produce ให้เขาด้วยอะไรด้วยนะฮะซึ่งพี่เป๊กก็เป็นคนที่น่ารักมากแล้วเราก็สนับสนุนตั้งแต่ตอนที่
เออค่ะ
The Mask แล้วผมมาโทรไปหา